สวัสดีค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักท่านและเชิญท่านรับฟังคำสอนที่พระองค์อยากตรัสกับท่านผ่านคำสอนนี้ พระวจนะบอกว่าในแมทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ดิฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูชีวิตของท่านด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณผ่านคำสอนนี้ และพระองค์จะทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้น และมีสุขภาพแข็งแรง ขอเชิญฟังคำสอนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องดีใจที่เรามาใช้เวลาด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากที่เห็นคุณค่าของพระวจนะของพระเจ้าและอยากจะเปลี่ยนแปลงและมีชัยชนะดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราและเป็นชีวิตที่พระองค์พอพระทัยนะครับวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยการอ่านพระวจนะของพระเจ้าและเรียนรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไรให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์รักพวกเรามากพระองค์มีพระคุณและพระองค์เป็นพ่อที่แสนดีที่อยากจะเห็นบุตรของพระองค์ทุกคนนั้นมีชัยชนะและดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เจ้าเราเชื่อว่าพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนและขอพระองค์สอนเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอต้อนรับพระวจนะของพระองค์เข้าไปในใจของเราขอพระองค์เปิดตาของเราให้เห็นความจริงและแสงสว่างเปิดหูของเราให้ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ที่เข้ามาในใจของเราและขอพระองค์ประทานพระคุณให้เรานำคำสอนไปปฏิบัติในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกพระคัมภีร์บอกว่าฉะนั้นหากพระบุตรช่วยให้ท่านเป็นไท ท่านก็ จะเป็นไทอย่างแท้จริง พระเยซู มาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว และพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ถูกเฆี่ยนตีที่เสาที่ถูกเฆี่ยนนั้น พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์หลั่งพระโลหิต และพระองค์ก็บอกสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนพระองค์ต้องการปลดปล่อยพวกเรา ออกจากการเป็นทาสของมารของผีของความบาปและ การสาปแช่ง ความยากจนการเจ็บป่วย พระองค์ถึงบอกว่าพระบุตรมาเพื่อให้เราเป็นไท ไทจากโซ่ตรวน จากคือที่อยู่บนคอของเรา จากแอกที่อยู่บนชีวิตของเรา จากงานของมารซาตาน และจากคำสาปแช่ง พี่น้องครับพระเจ้าอยากให้เราเป็นไทยและมีพระพร ในชีวิตมนุษย์นั้น เนื่องจากมนุษย์ทุกคนทำบาป มนุษย์หลายคนก็นับถือรูปเคารพ ดังนั้นมนุษย์เปิดประตูให้ผีร้ายวิญญาณชั่วเข้ามาทำงานในชีวิตและในครอบครัว ผีเหล่านี้ก็รู้จัก ครอบครัวนั้นดี และผีก็นำการฆ่าการลักและทำลายเข้ามาในชีวิตของคนคนนั้นและครอบครัว พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าใครก็ตามที่ปฏิเสธพระเจ้าและทำบาป คำสาปแช่งจะตกลงไปถึง สามสี่ ชั่วอายุคน แต่ผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้า และเชื่อพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่กลับใจก็จะมีพระพรลงมาจากสวรรค์ไปถึงพันชั่วอายุคน ถ้าเราดูชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าผมเองก็เป็นคนไทยและผมก็ผ่านมาแล้วตอนที่ผมโตขึ้นมาตอน ยังเป็นเด็กๆจนถึงเป็นหนุ่มเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นมาผมเห็นจริงๆว่ามีคำสาปแช่งอยู่ในครอบครัวของผมที่ตกลงมาผ่านธรรมบุรุษที่ปู่ย่าตายายของผมมาจากประเทศจีนนับถือรูปเคารพทำบาปอะไรต่างๆคำสาปแช่งก็ตกมาถึงผมด้วยคำสาปแช่งนานาชนิดเช่นการเจ็บป่วยเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังความ เห็นแก่ตัวรักเงิน ไม่มีความสุขพูดจาไม่ดีผมเสียเพื่อนทั้งชั้นเลยนะครับตอนที่อยู่มัธยมปลายที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักเสียเพื่อนหมดเลยเพราะผมเป็นคนที่มีคำสาปแช่งเรื่องการพูดจาเห็นแก่ตัวนิสัยขี้โมโหนิสัยมองโลกในแง่ร้าย ปัญหาต่างๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่า ในอดีตปู่ย่าตายายผ่านลงมาถึงรุ่นผมนั้นมีปัญหาเรื่องครอบครัว มีผีอยู่ในชีวิตและมีคำสาปแช่งในชีวิต คำสาปแช่งอาจจะมีหลายรูปแบบเช่นติดยาติดการพนัน นิสัยขี้น้อยใจ นิสัยขี้โมโห เห็นแก่เงินเห็นแก่ตัว ยากจนเจ็บป่วยอุบัติเหตุหย่าร้าง อะไรอะไรก็ตามที่มันไม่ดีล่ะครับเป็นคำสาปแช่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกในครอบครัวนั้นผมยกตัวอย่างในพระคัมภีร์นั้นได้พูดถึง ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของอิสอัคชื่อริเบคกา ริเบคกาเนี่ยสอนลูกของเธอที่ชื่อยาโคบ ให้ไปหลอกลวงโกหกคุณพ่อเอาหนังสัตว์มาใส่ที่แขนเพื่อหลอกว่าเป็นพี่ชายคือ อีสาว และขอพระพรของพี่คนโตของลูกชายคนแรกเขาหลอกพ่อเขาคืออิสอัคยาโคบก็เลยเป็นคนที่มี การสาปแช่งคือเป็นนักหลอกลวง เหมือนกับคุณแม่รีเบคก้าและลาบันซึ่งเป็นญาติพี่น้องกับรีเบคก้าและเป็นลุงของยาโคบก็มีนิสัยเดียวกันหรือมีคำสาปแช่งเดียวกันกับรีเบคก้าสามคนเลยนะครับรีเบคก้ายาโคบและลาบันมีคำสาปแช่งเดียวกันคือเป็นผู้หลอกลวงตอนที่ยาโคบหนีออกไปจากบ้านแล้วไปอยู่กับลาบันลาบันสัญญาว่าจะยกลูกสาวให้ ถ้าทำงานให้เขาเจ็ดปีแต่พอหลังจากทำครบเขาก็หลอกลวงเอาลูกสาวอีกคนหนึ่งให้แทนคนที่ยาโคบต้องการแต่งงานด้วยไม่ให้บอกต้องทำงานอีกเจ็ดปี แล้วยังหลอกลวงต่อไปเรื่อยๆถ้าท่านไปอ่านประวัติเรื่องเกี่ยวกับลาบันและยาโคบจะพบว่าลาบันนี้เป็นคนที่หลอกลวง แสดงว่ามีวิญญาณชั่วของการหลอกลวง ของการไม่ซื่อสัตย์ อยู่ในครอบครัวนี้ ตกลงไปถึงลูกคือยาโคบ และอยู่ในพี่น้องด้วยและถ้าไม่มีการกระทำอะไรเกิดขึ้น คำสาปแช่งนี้ก็จะไหลลงไปผ่านชั่วอายุคนหนึ่งไปสู่ชั่วอายุคนหนึ่งลงไปเรื่อยๆถึง สามสี่ ชั่วอายุคนแต่ว่าขอบคุณพระเจ้า โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าได้มาเยี่ยมเยียมยาโคบ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมรักไฟของพระเจ้า ที่จริงแล้ว คริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่า เมื่อกลับใจมาเชื่อพระเจ้าแล้วอยู่ในคริสตจักรนั้นพวกเรายังมีคำสาปแช่งติดเข้ามาด้วย นะครับเช่นอยากได้ตำแหน่งในโบสถ์เพราะว่า สนใจเรื่องชื่อเสียงตำแหน่งนามสกุล หรืออาจจะทำโบสถ์เพื่ออยากได้เงินทองเพราะมีความโลภอยู่ในใจ หรืออาจจะมีการกะล่อนมีการโกหกกันในโบสถ์หรืออะไรพวกนี้มันมีปนอยู่ในโบสถ์เพราะว่ามีคำสาปแช่งที่ตกลงมาในบรรพบุรุษของคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าดังนั้นเองพระเจ้าถึงนำผม ให้พบไฟของพระเจ้าเพื่อนำไฟไปสู่คนไทยคน Lao และชนชาวเผ่า เพราะไฟของพระเจ้าคือคือการทรงสถิต ที่เมื่อคนของพระเจ้าได้พบไฟหรือพบพระสิริพระเจ้าจะสำแดงความบาปและกลับใจและดึงผีออกไปเพื่อปลดปล่อยคนเหล่านั้นออกจากคำสาปแช่งแต่เขาต้องกลับใจนะครับถ้าท่านมาพบไฟของพระเจ้ามาพบเล่นๆเพื่อแค่ล้มมาหัวเราะมา สั่นๆอะไรแค่นั้นไม่พอนะครับท่านต้องกลับใจเมื่อพระเจ้ามาพบท่านแตะท่านเมื่อท่านได้พบพระเจ้าเหมือนยาโคบได้พบพระเจ้า และพระเจ้าก็สำแดงให้เขารู้ว่าเขาทำผิดและพระเจ้าก็ช่วยเขากลับใจ เลิกเป็นคนที่โกหกหลอกลวง ยาโคบหลังจากพบพระเจ้าได้กลับใจจากความบาปของเขา นั่นเป็นจุดพลิกผันเปลี่ยนชีวิตของเขาเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตพลิกผันชีวิตจากมืดไปเป็นขาว จากใต้ไปอยู่เหนือ จากคำสาปแช่งไปเป็นพระพรคำสาปแช่งในชีวิตของเขาคำสาปแช่งหรือวิญญาณแห่งการหลอกลวงก็ได้ถูกตัดออกจากชีวิตของเขาเราจะเห็นการกลับใจของยาโคบอย่างแท้จริงในหนังสือปฐมกาลบทที่สามสิบสองข้อสามถึงข้อห้า ยาโคบส่งคนกลุ่มหนึ่งล่วงหน้าไปหาเอซาวพี่ชายของเขาที่เซ อีในดินแดนเอโดม เขากำชับคนเหล่านั้นว่าพวกท่านจงพูดกับเอซาย นายของข้าพเจ้าว่าเขาเรียกเอซาว พี่ชายของเขาที่เขาเคย โกงเอา สิทธิหัวปีคำ พระพรที่ควรจะเป็นของอีซาวหลอกมาให้ตัวเองนั้นเขาเรียกว่านายเลยนะครับเป็นเจ้านาย ยาโคบผู้รับใช้ของท่านเรียกตัวเองเป็นผู้รับใช้เขากลับใจจริงๆนะครับนี่เขาไม่ได้กระล่อนเขาไม่ได้มาโกหกนะเขากลับใจจริงๆกล่าวดังนี้เขาต้องการไปพบพี่ชายของเขาเพื่อขอโทษและเอาของขวัญไปให้เพื่อมาคืนดีกันเขากลับใจจริงๆข้าพเจ้าได้ไปหาลาบันและอยู่ที่นั่นจนถึงบัดนี้ข้าพเจ้ามีวัวลาแกะแพะและคนรับใช้ชายหญิงบัดนี้ข้าพเจ้าส่งข่าวมายังนายของข้าพเจ้า เพื่อท่านจะกรุณาข้าพเจ้ากรุณาก็คือยกโทษให้ฉันเถิด นี่คือการกลับใจจริงๆ ของยาโคบ พี่น้องครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของท่าน อาจจะไม่ใช่เรื่องการหลอกลวงแบบยาโคบหรือริเบคก้าหรือลาบัน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของท่านที่ท่านรู้สึกว่ามัน กวนชีวิตของท่านมันรู้สึกมันมีปัญหาท่าน ไม่สบายใจเช่นอาจจะติด การพนันติดเหล้าติดบุหรี่ขี้โมโหเจ้าชู้ รักเงินไม่ยอมถวายสิบลดโกงเงินหรือว่า เย่อหยิ่งจองหอง อยากมีตำแหน่งอยากมีชื่อเสียงถ้าเขาไม่ให้ฉันก็จะออกจากโบสถ์นี้ฉันจะไปที่อื่น แสวงหาตำแหน่ง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่พูดจาหยาบคาย หรือเกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่ามีปัญหาครอบครัวภรรยาสามีทะเลาะกันลูกเต้ามีปัญหาเจ็บป่วยเรื้อรังอาจจะมีอะไรปัญหาต่างๆหรือท่านอาจจะเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีความผิดปกติเช่นคุณพ่อติดยาหรือเจ้าชู้มีชู้มีภรรยาน้อยเติบโตขึ้นมาในบ้านที่คุณแม่อาจจะเล่นการพนันหรือท่านอาจจะเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อแม่เป็นเด็กกำพร้า หรือว่าอาจจะเติบโตขึ้นมาแล้วมีปัญหาการสาปแช่งว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเป็นที่รังเกียจในสังคม ท่านเริ่มชีวิตมาแบบนั้นด้วยคำสาปแช่งที่ตกมาในบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน แต่ผมอยากจะหนุนใจเมื่อท่านมาเชื่อพระเยซูแล้ว เมื่อพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านท่านได้พบพระเยซูโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านไปพบไฟของพระเจ้าคำสาปแช่งเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้นสามารถหยุดลงในชีวิตของท่านและหยุดไม่ลงไปถึงลูกหลานของท่านได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมและอาจารย์ดาเราหยุด คำสาปแช่งที่ตกมาในบรรพบุรุษและไม่ให้ลูกของเราได้รับสิ่งเหล่านั้น พระเจ้ากำลังจะตรัสกับท่านผ่านคำสอนนี้ว่า เราคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ เรากำลังจะ ใช้ฤทธิเดชของเราทำลาย หักโซ่ตรวนของคำสาปแช่ง ในครอบครัวของเจ้าและชีวิตของเจ้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มันเป็นวันใหม่สำหรับเจ้าแล้วเจ้าจะเป็นไทย ความสมบูรณ์ ที่มาจากสวรรค์จะเข้ามาในชีวิตของเจ้าและบ้านของเจ้าและลูกหลานของเจ้าไปถึงพันชั่วอายุคนเจ้าจงใช้ความเชื่อ และเจ้าจงกลับใจจากความบาป และมาหาเราด้วยความถ่อมใจ พี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องประกาศด้วยความเชื่อว่าพระเยซู ได้ทำลายฤทธิเดชของมารซาตานและคำสาปแช่งในชีวิตของท่าน พระองค์ได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตายที่ไม้กางเขนนั้นพระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วเพื่อ ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นไทยอย่างแท้จริง ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอกลับใจจากความบาปและไม่เล่นกับบาปและไม่เชื่อฟังมารซาตานและทำตามเนื้อหนังอีกต่อไปในนามพระเยซู สองเปโตรบทที่สามข้อเก้าบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเชื่องช้าที่จะทำตามพระสัญญาอย่างที่บางคนคิด แต่ทรงอดทนต่อท่านเพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ผู้ใดพินาศความพินาศมาจากความบาป ความพินาศรวมถึงคำสาปแช่งความยากจนการเจ็บป่วยความตายการล้มเหลวอะไรต่างๆครอบครัวพังทลายลูกเต้าพังทลาย ผู้ใดพินาศพระองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้ใดพินาศแต่ทรงประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่สังเกตไหมครับทางออกจากความพินาศคือการกลับใจใหม่ ท่านต้องกลับใจจากความบาปและเชื่อในพระเยซู กาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบสี่บอกว่าพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ เพราะว่าเราไม่เชื่อฟังธรรมบัญญัติเราพบการสาปแช่ง โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ก็คือที่ไม้กางเขนนั้นต้องถูกสาปแช่ง เพื่อพระพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติก็คือพวกเราทั้งหลายที่เป็นคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าเราไม่ใช่ชาวยิวที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผมหวังว่าพี่น้องรับเชื่อพระเยซูกลับใจเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่จริงๆนะครับถ้ายังไม่ได้ทำนะครับอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเดี๋ยวนี้และกลับใจและขอพระเยซูมาเป็นพระเจ้า บอกพระเยซูสิครับลูกกลับใจ ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต มาเป็นพระเจ้าของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย ยกโทษบาปให้ลูก ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ พระเจ้าส่งไฟลงมาพระวิญญาณลงมาเพื่อมาสำแดงว่าเราทำบาปอะไรเพื่อ ขับผีออกไปเพื่อปลดปล่อยเราจากคำสาปแช่งเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามาหาพระเยซู ผู้เป็นเส้นทางไปสู่พระพร เรากลับใจจากความบาปเพื่อสำแดงให้พระเจ้าเห็นว่าเราเอาจริงในการเดินกับพระเจ้าและผู้ที่ปลดปล่อยเราจากคำสาปแช่งขับผีออกไปขับคำสาปแช่งออกไปคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ส่งมาอยู่ในโลกนี้นี่เป็นเหตุผลที่พวกเราทั้งหลายต้องรักพระวิญญาณต้อนรับไฟและเปิดชีวิตให้พระวิญญาณทำงานในชีวิตของเรานะครับถ้าเรามาทำพิธีกรรมทางศาสนาในโบสถ์มาฟังคำเทศน์ครึ่งชั่วโมงร้องเพลงกลับบ้านไม่มีพระวิญญาณนะครับ เราจะไม่กลับใจจริงๆ เราจะมาแค่ทำพิธีกรรมทางศาสนาและยิ่งกว่านั้นจะมีวิญญาณศาสนาอีกด้วยมาดูถูกกันตีกันในโบสถ์ มีการผิดประเวณีในโบสถ์เอาเปรียบกัน โกงเงินกันในโบสถ์ผมไม่ต้องการมีโบสถ์ประเภทนี้เป็นโบสถ์ฝ่ายเนื้อหนังและโบสถ์ที่มีผีมารซาตานทำงานผมต้องการกลับใจจริงๆผมอยากเป็นสบที่กลับใจและต้องการพระพรของพระเจ้าแล้วเลิก คำสาปแช่งของคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าในชีวิตของผมและในโบสถ์ของผมให้หมดเกลี้ยงเลยและเริ่มตั้งต้นกลุ่มคนใหม่ลูกหลานของเราจะไม่เป็นเดิมอีกต่อไปและแผ่นดินไทยและคนไทยคน Lao ชนชาวเผ่าจะเห็นพระพรของพระเจ้านะครับให้เราเริ่มจากจุดนี้ได้ไหมครับเรามาถึงจุดผันแปรเปลี่ยนแปลง turning point จุดเริ่มตั้งต้นใหม่หมุนไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจากคำสาปแช่งไปเป็นพระพรผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติหนึ่ง มีพระเยซูในชีวิต เชื่อว่าพระเยซูเอาคำสาปแช่งไปแล้วสอง สามกลับใจจากความบาปสี่เชื่อ ว่าท่านเป็นไทยและท่านจะเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่ ห้าเชื่อว่าพระพรจะไหลเข้ามาแทนคำสาปแช่งและลงไปถึงลูกหลานของท่านพันชั่วอายุคนดำเนินชีวิตแห่งการกลับใจและเชื่อฟังพระเจ้าอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้า ผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นที่จะทำตามคำสอนนี้และ เห็นพระพรของพระเจ้าไหลลงมา และ จุด พลิกผันเปลี่ยนชีวิตของท่านจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ส่งพระเยซู มาในโลกนี้และพระองค์ชนะความตายที่ไม้กางเขนกลับเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์บอกสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนและพระองค์ได้ทรงทำลายอำนาจ ของสิ่งลบและอำนาจมืดอำนาจของมารและคำสาปแช่งที่พยายามจะดึง พวกเราไว้ ให้ไม่สามารถเดินไปข้างหน้า ไปสู่เส้นชัยไปสู่พระพรไปสู่สิ่งที่สูงขึ้นที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ขอสั่งมันให้มันออกไปโดยฤทธิเดชของไม้กางเขนและฤทธิเดชของไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าเทไฟลงมาเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายในชีวิตของพี่น้องและให้เขาเป็นไทยในพระนามพระเยซูและขอบพระคุณพระองค์ ที่ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายในชีวิตของเขา ที่ ป้อมปราการในชีวิตของเขาที่มาจากศัตรูคือมารซาตานในครอบครัวของเขาลูกหลานของเขาที่ไหลลงมาไหลชั่วอายุคนนั้นได้ถูกทำลายไปในนามพระเยซูได้โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเชื่อว่าเราเป็นไทแล้วโดยพระเยซูคริสต์ เราอธิษฐานด้วยความเชื่อและขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน สรรเสริญพระเจ้า ผมเชื่อว่า ในยุคนี้และยุคต่อๆไป คนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยพระเยซูคริสต์เราจะมีพระพรและเราจะไม่อยู่ในคำสาปแช่งเอเมน ขอบคุณนะครับผมกาจันดารักพี่น้องเราพบกันในคำสอนตอนอื่นๆนะครับอย่าลืมนะครับพระเยซูรักพี่น้องมาก และมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของพี่น้องนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ดีใจที่พี่น้องฟังคำสอนจนจบนะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับพี่น้องจะไม่ใช่แค่เป็นผู้ที่ฟังคำสอนเท่านั้นแต่เป็นผู้ที่เชื่อฟังและนำคำสอนไปใช้ในชีวิตทุกๆวันนะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของพี่น้องเจิมพี่น้องให้กำลังพี่น้องที่จะนำคำสอนไปใช้ในชีวิตนะครับและผมเชื่อว่าพระเจ้ามีอนาคตที่ดีที่เตรียมไว้ให้แก่พี่น้องและพระเจ้าจะใช้ชีวิตพี่น้องให้เป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับขอบคุณที่มาฟังแล้วก็ใช้เวลากับผมผมอยากจะเชิญกลับมาฟังอีกในคำสอนครั้งต่อไปถ้าพี่น้องมีโอกาสแวะมาที่ Seattle นะครับอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราที่คริสตจักร New Hope International นะครับและถ้าผมไปที่เมืองของท่านมีการประชุมที่นั่นหรือประเทศของท่านอย่า ลืมมาเยี่ยมพวกเราในงานประชุมฟื้นฟูนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับรักพี่น้องนะครับและพระเจ้ารักพี่น้องมากมากๆเลยครับขอบคุณครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผลลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน